ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Way ครับ ก็วันนี้ก็จะมาชี้แจงอะไรหลาย ๆ เรื่องนะ ว่าทำไมถึงไม่ค่อยลงคลิป คือตอนนี้รถผมถ้าใครติดตามก็จะรู้นะมีใครรถคันไหนบ้าง มัน น้องมีโอเสร็จแล้วครับ แต่ขาดไดสั่งไดอยู่ แล้วก็มีแบตที่ยัง เขาบอกลูก ลูกมันใหญ่เกินครับ ลูกมันใหญ่กว่าไดเดิมจะรับไหวต้องเปลี่ยนไดใหม่เป็นไดแต่ง หรือไม่ก็ต้องเอาไดเดิมไปพันนะ ก็ ส่วนโซนิกผมจะลงขายครับผม ลงขายอยู่แปดพันนะ เพราะว่าตอนนี้ผมแย่มาก ไม่ได้ทำงานด้วย งานหายากครับผมแถวบ้านผม ก็ลงขายอยู่แปดพันครับผมติดตามผมติดตามได้ใน Facebook ผมแล้วกัน รถอยู่ชัยนาทนะ ตอนนี้ก็ไม่มีกล่อง ไม่มี คาบู แล้วก็รถลูกติดครับผม ที่เหลืออยู่ครบหมดให้อะไรไปหมดทั้งคัน แล้วก็ ถ้าใครพร้อมจบก็ คอมเมนต์มาเลยครับผม เดี๋ยวผมติดต่อกลับไปก็ได้ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ให้ แล้วก็ ส่วน สนามที่แล้วโดนยุบเลยไม่ได้ไปไม่ได้ถ่ายคลิป รถไม่เสร็จแล้วครับผมดีแล้วที่เขายุบ ก็วันที่ยี่สิบกันยาเจอกันที่สนามนครสวรรค์ หรือสนามบึงบรเพชร ครับ ส่วน นี่ก็จะจะห้าพัน sub แล้ว เดี๋ยวผมทำคลิป คิว แอนด์ เอ ใครอยากถามอะไรถามเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำคลิป คิว แอนด์ เอ ให้ก็ได้ อยากรู้อะไรถามได้หมดเลย ผมจะตอบทุกคำถามตอบทุกเม้น แล้วก็เดี๋ยวจะแปะ แปะให้ว่าใครใครเป็นคนถามอะไร ส่วน อยากฟังเสียงวีโอก็รอหน่อย เครื่องประกอบเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว วิ่งประกอบเองหมดทุกอย่าง แต่มันขาดไดกับขาดแบตที่แจ้งไป ก็รออีกนิดนึง อย่าขับแล้วเหมือนกันเส้นจัดเลยยะเข้ <laughs> ก็ใครอยู่ใกล้เคียงหรือไปสนามวันที่ ยี่สิบครับ เจอทักทายได้ ไม่ต้องกลัวอะไรทักทายได้เลยครับ เหมือนสนามที่แล้วว่ามีคนมาเม้นเยอะว่าไม่กล้าทักไม่กล้าทักทักได้ครับผม เราคนธรรมดาคนเดินดินเหมือนกัน ก็เรื่องโซนิกถ้าใครจะติดต่อซื้อไปปั้นต่อเอาไปดูแลต่อก็ไปคอมเมนต์ได้ครับผม ตะกี้หลานคนนิดหน่อยครับ <coughs> ไอ้น้องโซนิกผมมีเล่มเขียวนะแต่ไม่มีป้ายทะเบียนเพราะป้ายมันหายเล่มเขียวอยู่ไหนวะ มีเล่มเขียวครับแต่ไม่ได้พร้อมโอนนะเพราะว่าเจ้าของเก่าเขามาเดให้ผมเหมือนกัน ส่วน กล้องถ้าไม่ชัดหรือเสียงไม่ชัดเจนอะไรขออภัยด้วยครับเพราะว่า เอาง่ายๆว่าช่องผมมันยังทำเงินให้ตัวเองไม่ได้ครับ แล้วตอนนี้ผมตกงานด้วย ผมก็พยายามจะทำคลิปทุกวันนะ แต่ตอนนี้รถตัวเองไม่มีครับ มันก็ยาก ผมก็สู้เต็มที่ เพราะว่าถามว่าทาง YouTube มันเงินมันได้ดีไหม มันก็ได้ไม่ดีหรอกครับ เพราะว่าเราไม่ได้ดังใช่ไหม แต่ยังดีที่เราไม่ต้องเป็นลูกน้องเขา ถูกไหมทุกคน ไม่มีใครอยากเป็นลูกน้องคนอื่นหรอก เพราะว่ามันเหนื่อยครับ โดนกดดัน ตอนแรกผมก็เก็บเงินกู้อยู่ ตอนนี้ผมก็เลิกแล้ว ไม่ไหว เพราะว่าเราก็ต้องมาเจอคำด่า ต้องมาอะไรหลายอย่าง ก็ขอทนดูกันนิดหน่อยครับผม มีตังค์แต่จะซื้อกล้องดีกว่านี้แน่นอน สัญญาเลย ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิป คิว แอนด์ เอ ห้าพัน ซับนะครับผม มันใกล้จะถึง ห้าพัน แล้วแหละ ทำไว้ก่อน ก็ใครอยากรู้อะไรถามเลยครับ เรื่องอายุ เรื่องชื่อจริง เรื่องอะไรอยู่ตรงไหนก็ ถามได้ครับผม มาตอบทุกคน ไม่เกินยี่สิบคำตอบนะ เอ้ย ทุย โทษ ไม่เกินยี่สิบคำถามครับผม เดี๋ยววันที่ยี่สิบจะไปถ่ายรูปคู่กับพี่นิวให้ได้ เอามีโอไปถ่ายด้วย แต่ก็ดีใจนะ เพราะหลังจากสนามวันนั้นอะทั้งพี่เบล ทั้งพี่นิว แล้วก็พี่เกมรับแอดหมดทุกคนเลย พวกพี่เขาได้ใส่ดีนะ แต่ผมมีเขาเป็นไอดอลอยู่แล้วไง <laughs> ไม่งั้นไม่ทำรถแบบนี้หรอก ก็วันที่ยี่สิบกันยา หรือว่าวันอาทิตย์นี้เจอกันได้ครับผมที่สนามนครสวรรค์ ทักทายได้ปกติ คุยเล่นอะไรอยาก ถามว่าอยากถ่ายรูปไหม มันคงไม่มีใครอยากถ่ายรูปมั้ง <laughs> ก็ครับ ทนดูผมอีกสักนิดนึง เด็กคนนี้จะสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองให้ได้ครับ เพราะว่าถามว่าลำบากไหมตอนนี้ ลำบากครับผม แต่ว่าคนอื่นก็คงมีคนอื่นลำบากกว่าเรา เขายังอยู่ได้เลยทำไมเราจะอยู่ไม่ได้ ก็เดี๋ยวตอนเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะเอารูปน้องโซนิกผมให้ดูท้ายคลิปอะครับ ใครสนใจจะรับไปดูแลต่อก็ inbox มาหรือคอมเมนต์ไว้ครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ให้แล้วก็ติดต่อกลับมาได้ครับ รถอยู่ชัยนาทบ้านผมเอง ก็คลิปนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรละ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนครับผม ถึงว่าผมยังจะยังไม่มีอะไรนะ ผมก็จะสู้ต่อ โอเค แล้วก็อย่าลืมคำถามมานะ ถามมาได้ทุกคนครับ เดี๋ยวผมคลิปหน้าผมมาทำคลิปตอบให้ ส่วนมีโออยากฟังเสียงรอนิดนึง แต่ผมรู้สึกผมพูดวนไปวนมาหลายรอบไปนะ <laughs> เอออยากคุยกับทุกคนแล้วครับ แต่เราไม่รู้จะทำอะไร ตอนนี้รถเราไม่มี ลำบากมากครับ คนไม่มีรถเนี่ยเพื่อนไม่ครบเลยยัดแค่ <laughs> ก็นั่นแหละครับทุกคน เจอกันวันที่ยี่สิบกันยา สนามบึงบรเพชรเรซซิ่ง ที่จังหวัดนครสวรรค์ บ๊ายบายไปชมคลิปรูปสวยๆตอนจบ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ